สวัสดีค่ะเพื่อนๆรักแท้ของจอยทุกคนคะขอบคุณทุกการติดตามกดไลค์กดแชร์ทุกคอมเมนต์ที่แสนวิเศษที่ทำให้จอยมีกำลังใจในการทำคลิปนะคะใครคนนั้นเขาคิดและรู้สึกยังไงกับเพื่อนๆอยู่ในตอนนี้นะคะ โอ้มีเสน่ห์เหลือเกิน ปฏิภาณไหวพริบคือเพื่อนเป็นคนที่มีเสน่ห์เนาะเก่งฉลาด แฝงด้วยความใจร้อน ใจเร็วด่วนได้อะเขาทำไมถึงรู้สึกเจ็บปวดจังเลยอะ เหมือนเขาเอาเราออกจากหัวไม่ได้คิดถึงอยากกอดอยากไปหาอยากแบบมี passion บางคนแบบ คิดถึงวันเวลาที่18บวกด้วยกันนะเอาจริง อยากมอบความรู้สึกที่ดีๆให้เขารู้สึกว่าเราเป็นคนที่แบบ เป็น the best เป็น number one เป็นคนเดียวหนึ่งในใจของเขาเลยแหละ บางคนนะเขาไปปรึกษาหมอดูบางคนเขาไปปรึกษาเพื่อนๆ บางคนก็ยังเป็นคนที่ คืออยากจะติดต่อสื่อสารผ่านแอปพลิเคชันน่ะ เลิกกันไปแล้วหรอ ไม่ได้คุยกันแล้วหรอทำไมถึงเป็นความรู้สึกที่มันเหมือนแบบ เขาอึดอัดเขาทรมาน เขาไม่สบายใจ เขาคิดถึงอ่ะ เขาไม่อยากเสียเรา เขาไม่อยากสูญเสียเราให้ใครไปเขาหวงแหนเขาคิดถึง ทำไมเพื่อนๆเสน่ห์เพื่อนๆถึงได้ไป ทำร้ายหัวใจทำร้ายความคิดใครในตอนนี้ได้ขนาดนั้นเลยเนี่ย เพื่อนเป็นคนที่สง่ามากเลยนะคะเด็ด มาดมั่น บุคลิกดี สวยหล่อในแบบของตัวเองอะ เป็นคนที่แบบ มีมาดเนาะมีมาดมีทรง มันเป็นเสน่ห์นะมันบางทีเหมือนกับแบบโอ้ฉันไม่ได้สนใจใครจริงๆอ่ะฉันก็หางตาฉันมองเธออยู่นะแต่ว่าฉันก็เก๊กฟอร์มอย่างนั้นแหละ เพื่อนเป็นคนที่จิตใจดีเพียบพร้อมมากๆเลยเพียบพร้อมในทุกๆด้านโดดเด่นโดดเด่นมากเป็นคนที่แบบ เป็นคนที่เหมาะที่จะเป็นคู่ครองที่ประเสริฐนะคะเป็นพ่อที่ดีเป็นแม่ที่ดีของลูกเขา เขาอยากแต่งงานด้วยเขาอยากคนที่แต่งงานกันแล้วก็คือเขาก็เห็นว่าเรามีคุณค่าเนาะมีความหมายมากอะเราเป็นคนที่มีความหมายในชีวิตเขามากเลย เราเป็นเรื่องราวดีๆในชีวิตของเขาอะ ถ้ามีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกันอยู่หากเคลียร์ใจกันได้หากระยะเวลามันผ่านไปแล้วมันทำให้เรารู้สึกว่าเราปล่อยวางเรารู้สึกว่าเราไม่โกรธแล้วหรือเราแบบเข้าใจชีวิตเข้าใจในปัญหามากขึ้นอะไรเงี้ย ขอให้ลองปรับจูนกันดูนะคะลองคุยกันดูนะเผื่อว่ามันจะกลับมาเป็นความรู้สึกที่ ชีวิตที่ดีๆเหมือนเดิมได้เนาะเพราะว่าเขาคิดกับเราดีมากๆเลยค่ะสวัส